มีการสืบพบว่าการโจมตีไม่ได้เป็นฝีมือของข้าศึกแต่กลับกลายเป็นแผนร้ายของทางรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง
หนังตะลุง Hot News
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่า Antoine Fuqua ครับ Antoine Fuqua เนี่ยเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่ถ้าพูดถึงชื่อที่เราน่าจะเคยได้ยินกันดีเลย Tear of the Sun Shooter Olympus Has Fallen The Equalizer นะฮะสี่เรื่องภาพยนตร์แอคชั่นทั้งนั้นเลยที่บู๊ล้างผลาญมันมากๆนะครับโดยเฉพาะ Equalizer โคตรมันเลยนะฮะ Antoine Fuqua นะครับมีการวางแผนจะทำซีรีส์ชื่อว่า The Terminal List นะครับซึ่งจะฉายทาง Prime Amazon นะฮะซึ่งในเรื่องนี้นะครับจะเป็นการร่วมงานกันระหว่าง Antoine Fuqua กับคริสแพทนะครับซึ่งตอนนี้คริสแพทเนี่ยจะมาควบตำแหน่งเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเหมือนกันนะฮะในซีรีส์ที่ชื่อว่า The Terminal List เนี่ยเป็นการดัดแปลงมาจากหนังสือชื่อเดียวกันนะครับของ Jack Carr ที่ว่าด้วยเรื่องของหน่วย Navy SEAL ที่ถูกจู่โจมในอัฟกานิสถานนะครับแต่ก็มีการสืบพบว่าการโจมตีไม่ได้เป็นฝีมือของข้าศึกแต่กลับกลายเป็นแผนร้ายของทางรัฐบาลสหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยพร้อมมากเลยหน่วยซีลหน่วยนี้พร้อมที่จะเอาคืนนะครับเพราะงั้นผมว่า The Terminal List เรื่องนี้นะครับเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจะเดือดพอๆกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบภาพยนตร์ที่เป็นสงครามการต่อสู้หน่วยหน่วยลับที่มาปฏิบัติภารกิจลับอะไรสักอย่างหนึ่งบอกได้เลยว่าเรื่องนี้มันเดือดแน่นอนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel